พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะขอเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ ถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างน้ำ ฉันจะขอสร้างป่า
วันนี้ตั้งแต่เช้ามาแล้วก็ ไป
เดินป่าครับ
เดินป่าเนาะ
วันนี้ได้เห็นป่าหลายประเภทเลยครับ มีทั้ง ป่าลานหิน
ป่าเต็งรัง
ครับ
ป่าเบญจพรรณ
แล้วก็จากนั้นเราก็มาทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับรุ่นพี่ครับ คือมีการปลูกป่าครับ